สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีเข้าสู่ช่องบชนห้า ชาแนล นะครับผม เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสบายดีกันทุกคนหรือเปล่าครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ทำคลิปเพื่อว่า วางเอาไว้ทักทายเพื่อนๆนะครับที่จะแวะเข้ามา เยี่ยมชมช่องบชนห้านะครับ ก็มีช่องหลักอยู่สองช่องนะครับ บกนห้ากับบชนห้า ชาแนล นะครับ สำหรับ ช่องบชนห้า ก็เป็นช่องรองนะครับ ช่องช่องรองหลัก ช่องบกนห้าเป็นช่องหลักนะครับบ้านใหญ่ครับผม ยังไงก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เป็นยังไงบ้างครับใช้ชีวิตประจำวันทุกวันนี้ มีใครได้ฉีด วัคซีน กันบ้างหรือยังแล้วครับ ใช้ชีวิตทุกวันนี้ก็ต้องระแวดระวังรอบด้านไหนจะต้องระวัง ค่าใช้จ่ายการอยู่การกินนะครับเนาะ ไปไหนมาไหนก็ลำบาก โควิดก็เยอะ ติดกันเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้ ตามโรงงานต่างๆก็ มีติดกันนะครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยครับช่วงนี้แถวสระบุรีนะครับผม ตอนนี้ก็ติดกัน เต็มโรงงานแล้วครับ เหมราชนะครับโรงงานเหมราชก็ได้ข่าวว่าติดกัน เป็น โรงงานเลยครับ สาธารณสุขเขาก็ไป ทำการตรวจนะครับเนาะวัด ไข้วัดอุณหภูมิตรวจวัด ตรวจวัด ความดันเพื่อจะตรวจเช็คว่า ใครพอที่จะฉีดวัคซีนได้นะครับเนาะ แล้วก็ตรวจปริมาณว่าติดกันกี่คน นะครับ ได้ข่าวมาจากแถวสระบุรีนะครับเพื่อนๆที่อยู่แถวสภ.สระบุรีนะครับแจ้งมานะครับเนาะ ยังไงก็ไปแถวแถวสระบุรีแถว อยุธยาก็ให้ระแวดระวังด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้ก็แพร่ระบาดกันเต็มเลยครับ แถวสระบุรีแถวอะไรแถวนั้นนะครับ โซนไปทาง รอบ อนอกของกรุงเทพนะครับเนาะช่วงนี้ เดินทางไปไหนก็อย่าลืมนะครับ เจลล้างมือนะครับ ใส่แมสกันให้รัดกุมนะครับผมเนาะเป็นห่วงเป็นใยกันนะครับ ไม่รู้ว่าเขาหรือว่าเรานะครับ ที่จะติดโควิด ของแบบนี้มันก็มองไม่เห็นนะครับ มาคล้ายๆกับไสยศาสตร์นะครับแต่มันยังดีหน่อยที่ว่าตรวจจับได้เนาะว่าเออคนนี้เป็นคนนี้ไม่เป็น นะครับ มาแบบ ภัยมืด มาแบบเงียบๆนะครับไม่รู้ว่า จะเจอกับตัวเราวันไหนเมื่อไหร่ นะครับต้องทำใจนะครับ รัฐบาลที่ว่าจะให้ โครงการคนละครึ่งนี่ก็ต้องรอไปอีกนะครับนะ ประมาณต้นเดือนกรกฎาคมน่าจะเริ่มใช้งานได้นะครับเนาะ สำหรับโครงการนี้ผมว่ามันก็งั้นๆแหละ ถ้าเราไม่มีเงินในบัญชีเติมเข้าไปใน G Wallet ก็ก็เท่านั้นแล้วครับ ไม่มีประโยชน์ นะครับเนาะ ทำมาก็ให้ลำบากแทนที่จะเออโอนเข้าบัญชีให้มันเรียบร้อยไป ใครอยากกินอะไรอยากใช้อะไรก็กด เบิกถอนออกมาซื้อ ใช้จ่ายได้นะครับเนาะไม่ใช่ว่าจำเป็นจะต้องแบบไปซื้อของตามร้านที่ว่ามีร่วมโครงการนี่มันก็แย่นะครับ ไม่ค่อย work อ่ะ เนาะ ก็ว่ากันไป ยังไงก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆมา เข้ามาทักทายเพื่อว่า จะได้จับไม้จับมือกันนะครับเนาะ มาทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับ ที่บ้านผมก็จะได้ตามไปถูกว่า เพื่อนๆคนไหนแวะเข้ามาเยี่ยมเยือนนะครับเนาะในบ้านของผม ท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนเพื่อนๆนะครับ ใช้ชีวิตอย่าง ระมัดระวังนะครับ เนาะ การกินกันอยู่ก็ต้องนะครับ ประหยัดเท่าที่ประหยัดได้นะครับ ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยก็ ลำบากนะครับ ของกินของใช้ก็แพงครับทุกวันนี้นะครับเนาะ พันหนึ่งนี่ แตกออกมานี่ไม่รู้ว่าไปไหนหมดของเคิงก็ แทบจะไม่เห็นนะครับเงินพันหนึ่งนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ